สวัสดีทุกคน ว้าว บ้านสวยจังเลย มาพบกับเพื่อนๆของเรา แจ็คเกลินผู้ร่ำรวย และจิวผู้ยากจน แต่พวกเขาชอบเล่นตุ๊กตาด้วยกัน ฉันพร้อมสร้างบ้านแล้วล่ะ ต้องใช้แค่เทปกับกรรไกร มาติดหลังคากันเถอะ ใช่แล้ว ติดเทปแบบนี้ เจ๋ง และก็ตัดหน้าต่าง เอากระดาษแข็งส่วนเกินออก เรียบร้อยหวัดดี ทีนี้มาแบ่งบ้านออกเป็นชั้นๆกัน น่ารักจังเลย ว่าไงแจ็คเกลิน เธอทำอะไรอยู่อะ นี่มันอะไรเนี่ย แบบนี้ไม่ไหวเลย ฉันต้องการบ้านที่สวยที่สุดด่วน ฉันจะรอ อ๋อสวยจังเลย ว้าว งั้นก็มาตกแต่งบ้านของฉันด้วยทองคำกันเถอะ ในกล่องเครื่องประดับของฉันมีเพชรอยู่มากมาย ว้าววิบวับมากเลยอะแล้วตอนนี้บ้านของฉันต้องสวยมากแน่ๆงั้นก็เอามาตกแต่งหลังคากัน วิเศษ มันช่างสวยจริงๆ ฉันนี่หยุดมองไม่ได้เลยล่ะ ฮะ นี่จิวมาทำอะไรตรงนี้นะออกไปนะชิว ฉันแค่อยากดูเฉยๆฮะจะชิวโอ้ยน้ำมูกไหลเลย แต่ว่าอ๋อทิชชู่ยับยับนี้น่าใช้ตกแต่งหลังคาได้นะ ติดทิชชู่ให้ทั่วหลังคาเลยดีกว่า สุดยอดแจ็คกะลินรับนะ เออ น่าขยะแขยงเอาออกไปนะ ฉันติดอะไรหรือเปล่าเนี่ยพ่อบ้านรีบมานี่เร็วเฮ้ยมาแล้วเหรอฉันรู้สึกแย่ โอ้คุณหนูแจ็คกะลีน ผมขออาสาสะบัดผ้าเช็ดปากให้คุณหนูได้อากาศบริสุทธิ์ เยี่ยมมากฉันต้องการมงกุฎตรงนี้ทำให้หน่อยสิ เก่งมากเลย ผมมีหลายอันเลยครับเลือกได้เลย โอ้เลือกได้เยี่ยมมากทีนี้เอามาติดที่บ้านตุ๊กตาของคุณหนูกัน อ้าน่ารักมากแบบนี้เลยที่ฉันต้องการ โอ้โหจ้าซะเหลือเกินต้องรีบใส่แว่นกันแดดแล้ว อ่ะ กระจกหล่น แต่มันคือแว่นตาสุดโปรดของฉันนะอ่ะนึกอะไรออกแล้ว งั้น มาใช้กระจกทำดอกไม้กันเถอะแล้วติดไว้ที่บ้านตุ๊กตาของฉันแบบนี้ว้าสวยจังเลย โอ้โหพวกเธอทำบ้านตุ๊กตาได้สวยมากและแค่ตกแต่งข้างในงั้นก็มาเริ่มทำกันเลย มาดูกันว่าจะเป็นยังไง พ่อบ้านฉันต้องการตู้เซฟ เปิดตู้สิ มาดูว่าข้างในมีอะไรโอ้ทองคำแท่งและก็เหรียญทองเยี่ยมมากฉันจะใช้เหรียญทองทำพื้นบ้านของฉัน นี่แหละ โอ้เหรียญทองขอนะ นี่ห้ามขโมยนะนั่นเหรียญของฉัน โอเคไม่เอาก็ได้จะจำไว้ แล้วฉันจะทำยังไงดีนะต้องค้นดูว่าอะไรเจ๋งๆในถุงขยะบ้าง อ๋อนี่ไงดินสอสีเยอะแยะเลย เอามาประกอบกันดีกว่า ฉันใช้สีทำพื้น เจ๋งไปเลย ฉันชอบนะ โอ๊ย นี่คืออะไรอะ ก้อนไหมพรมแจ๋วเอาไหมพรมมาตกแต่งผนังได้นี่นะเอากาวมาแล้วก็ทาที่กระดาษลัง จากนั้นเอาไหมพรมมาติดกับกระดาษ ทีนี้เอาไปติดไว้ในบ้าน ออกมาน่ารักมากเลย ฉันชอบนะ เฮ้ยไร้สาระของฉันต้องดีกว่า ฉันจะสั่งเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านเดี๋ยวนี้เก้าอี้แบบนี้แหละที่ฉันต้องการสั่งมาแล้วโอ้มาส่งเร็วมาก มาดูข้างในกันเถอะโอ้หวัดดีใช่แล้วเก้าอี้ของฉันเองขอบคุณนะ วางเก้าอี้ตรงนี้ สวยมากและโคมไฟขนนก และมุมนี้มีเตาผิงมันทำให้ฉันนึกถึงอันที่บ้านของฉันน่ารักจังเลย และฉันต้องพักสักหน่อยมาอ่านนิตยสารกัน โอ้นางแบบสวยๆคนนี้ใครนะใช่แล้วฉันเองนี่นา ฉันตัดสินใจแขวนรูปเหมือนของฉันไว้ที่ผนัง มันคือของตกแต่งที่ดีที่สุด ใช่และอย่าลืมแขวนโคมไฟระยะด้วย สวยมากต้องถ่ายคอนเทนต์แล้ว อ้าวโอ๊ยอะไรเนี่ยวิวแย่มากเลย ฉันมีฟองน้ำเยอะแยะ เอาทำโซฟาดีกว่า ดูสิฮะ เอามาประกอบกัน เสร็จแล้ว ไว้ตรงนี้และก็มีพรมด้วย เอาแก้วกระดาษมา ตัดก้นออก และทีนี้ก็ติดคลิปหนีบกระดาษเข้าไป และนี่จะเป็น โต๊ะข้างเตียง เอาไว้วางโคมไฟได้ ฮะ แล้วนี่คืออะไรอะ กระดุม ฉันจะเอามันมาทำนาฬิกา สวยจัง ฮะ แล้วแจ็คกะลินทำอะไรอยู่ วางโต๊ะแล้วเก้าอี้พ่อบ้าน เอาอาหารเย็นมาแล้วเหรอ เยี่ยมมากวางไว้บนโต๊ะสิ ใช่แล้วตุ๊กตาของฉันต้องการดินเนอร์สุดโรแมนติกแสนอร่อยใต้แสงเทียน มานั่งเลย ส่วนฉันทำเตาอบจากกระดาษลัง เอาไว้ตรงนี้มีโต๊ะเก้าอี้ด้วย และตู้เย็นจากกระป๋องโค้ก มีอาหารอร่อยๆสำหรับตุ๊กตาของฉัน ตุ๊กตาของฉันหิวมากเลย นั่งสิ โอ้โห ชั้นล่างของบ้านของพวกเธอน่าทึ่งมาก อยากรู้จังว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป มาเริ่มทำชั้นสองกันเลย ต้องเอาเงินมาปิดทับ ว้าว เก๋ไก๋มีสไตล์ แล้วก็มีพรมสีชมพู สวยมาก แล้วสิ่งน่าเกลียดนี้คืออะไร จิลอย่าทิ้งขยะไปทั่วสิ ฉันแค่กำลังตัดพื้นบางส่วนออกอะ อ้าสำเร็จ เจ๋ง โยนทิ้งไปเลย และทีนี้มาดูกันว่าในถังขยะมีอะไรอีก อ๋อ มันคือแท่งไอติม และยังมีช็อกโกแลตด้วยฮะ เอามาต่อกันแบบนี้เพื่อทำเป็นเตียงนอน สุดยอด เรียบร้อย ฉันชอบนะ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็มีบันได ตกแต่งด้วยธง แต่ว่าหน้าต่างยังดูโล่งๆไปหน่อย เอ่อทำยังไงดีนะ โอ้ไอเดีย ฉันมีเปลือกขนมคิทแคทที่สดใส ฉันจะเอามันมาทำม่าน เสร็จแล้วล่ะ ทีนี้ก็มาติดที่หน้าต่างกัน เรียบร้อย โอ้ลมแรงจังเลยมีพายุเฮอริเคนงั้นเหรอ ไม่ใช่นั่นเตียงบาร์บี้ของฉันมาส่งเอง น่าประทับใจมากขอบคุณนะ เตียงแสนสวย เอามาวางตรงนี้ดีกว่า และจะมีกระจกกับโต๊ะนั่ง และฉันวางรองเท้าและชุดเดรสที่มุมนี้ มีของตกแต่งและตุ๊กตาบาร์บี้ของฉันจะได้พักผ่อน โอ้โห ห้องนอนของพวกเธอดูวิเศษมาก ตุ๊กตาของพวกเธอต้องชอบแน่ๆ ออกมาเป็นห้องที่อบอุ่นและน่าอยู่ เหลือแค่ชั้นบนสุดแล้ว เฮ้ย จิวบ้านของฉันต้องดีที่สุดแน่นอน ไม่มีทาง ฉันเจอขวดแล้ว เปิดฝาออก แล้วก็เอาฝามาติดให้ทั่วพื้น ใช่แล้ว มีพื้นและก็ผนัง สุดยอด และ paint ชิ้นสุดท้ายอ๋อคุณหนูแจ็คเกอลีนเกือบเสร็จแล้วครับ ฉันรอไม่ไหวแล้วนะเป็นยังไงบ้างอะขอดูหน่อย นี่ครับ โอ้เยี่ยมเลยนี่มันน่าทึ่งมาก แบบที่ฉันต้องการ ทีนี้ฉันต้องการอ่างอาบน้ำสีทอง และโต๊ะพร้อมกระจกบาร์บี้ของฉันจะแต่งหน้าที่มุมนี้ และนี่จะเป็นห้องน้ำของตุ๊กตาของฉัน วิเศษอะ จิลเธอคิดว่าไงอะ ฉันเจอกล่องชีสแล้ว มีอะไรในนั้นไหมนะ ไม่มีอะไรเลย ช่างเถอะก็พอทำเป็นอ่างอาบน้ำได้ นี่จะเป็นอ่างล้างหน้า และนี่คือพรมและฉันมีกล่องซอสเปล่าๆด้วย ฉันจะเอามาทำเป็นชั้นวางของ อือ เอามาวางไว้ที่มุมนี้ และห้องน้ำตุ๊กตาของฉันก็พร้อมแล้วว้าวพวกเธอทำได้ดีมาก ใช่แล้วแต่ฉันต้องรีบทำชั้นสี่ให้เร็วที่สุด ด่วนเลยช่างก่อสร้าง มาเดี๋ยวนี้ อ่ะมาสักที รื้อหลังคาออกแล้วก็ทำชายหาด ได้ครับก่อนอื่นต้องโรยทรายให้ทั่ว ใช่แล้วและมีเก้าอี้อาบแดดร่มกันแดด และสระว่ายน้ำเสร็จแล้ว ออกมายอดเยี่ยมมากรับไปเลยไม่ดีกว่า เอาเงินทั้งหมดใส่ลงไปในสระว่ายน้ำบาย ตุ๊กตาของฉันจะว่ายอยู่ในเงินเท่านั้น เราเข้าที่รัก ขอให้สนุกนะ โอ้ ส่วนฉันมีดอกไม้ฉันทำเองเลยนะ ฉันจัดสนามเด็กเล่นที่ดาดฟ้าตุ๊กตาของฉันจะได้สนุกที่นี่ไอเดียดีมากเลยใช่ไหม เสร็จแล้วล่ะ ใช่สาวๆทำได้ดีมากๆเลยบ้านของพวกเธอออกมาสวยงามและมีเอกลักษณ์และนี่คือรถม้าที่มีเจ้าชายและเจ้าหญิงและคนขับก็คือบาร์บี้ของจิลเจ๋งไปเลย โอ้โหตอนนี้เรามีตู้ปลาของตัวเองแล้วทั้งใหญ่และก็เจ๋งมากแต่ว่าของฉันดีกว่า ฮะ นั่นอะไรอะหีบสมบัติ มาดูว่าข้างในมีอะไร ว้าวสวยจังเลย เจ๋ง หินพวกนี้มีประโยชน์มากๆสวยงามแล้วก็ระยิบระยับ และก็มีเชือกมาทำสิ่งประดิษฐ์เจ๋งๆได้ แค่ต้องระบายสีนิดหน่อยมันก็จะสวยขึ้น ใช่แล้ว เชือกสีชมพูแล้วก็เพิ่มกากเพชร อีกนิดนึง อ๋อสวยจังเลย นี่แหละที่ที่ควรจะเป็น อ๋อ นี่มันอะไรอะเกิดอะไรขึ้น เพื่อนรักสิ่งนี้เรียกว่าวิทยาศาสตร์ฉันกำลังสร้างคริสตัล แล้วมันก็สวยกว่าหินของเธอตั้งเยอะ ใช่ทุกอย่างพร้อมแล้วนี่สิความสวยงามที่แท้จริง มันจะอยู่ตรงนี้ตรงที่มองเห็นชัดเจนที่สุดสวยมาก เอาล่ะเรามีอะไรอีกบ้างอาฮะ สิ่งนี้ก็มีประโยชน์มากเหมือนกันมันจะดูดีตรงนี้ ใช่ไม่เหมือนของใครบางคน เธอเห็นสิ่งนี้หรือยังก่อนเถอะดูสิโลมาน่ารักน่ารักติดมันไว้ตรงนี้ และเปลือกหอยแสนวิเศษ ทุกอย่างสำหรับนางเงือกตัวน้อยของฉันเธอชอบไหมแน่นอนชอบอยู่แล้วไปว่าในตู้ปลาของเธอเลย ฮะ เธอทำอะไรอะเอาคืนมานะ ฮะเธอกลัวฉลามของเล่นเนาะ โอ้คลีบปลาฉันมีไอเดียแล้ว ตู้ปลาของฉันจะมีฝูงฉลามเฝ้าอยู่ และตรงนี้ติดปลาดาวไว้ด้วย ฉันมีของตกแต่งแบบเดียวกันแหละแต่ว่าสวยกว่าตั้งเยอะ มาดูกันว่าฉันมีอะไรอีกบ้าง อ๋อสวยจังเลยของตกแต่งก้นทะเลที่สมบูรณ์แบบ จะเสียเวลาไปทำไมกับเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่าฮะใส่ลงไปให้หมดเลย ต้องแบบนี้สิ เธอทำตามฉันยายขี้โลก โอ้ยให้ตาย นี่ดูสิว่าฉันมีอะไรอีก เปลือกหอยจริงๆพร้อมสมบัติล้ำค่า เอามาจัดทุกอย่างให้นางเงือกรู้สึกสบายในตู้ปลาแห่งเนี้ย โอ้ดูสิ สวยจังเลย โอ้ยเสียงน่ากลัวน่ากลัวนั้นคืออะไร Yeah ใช่เรามีวงของตัวเอง ดูเตียงที่ฉันทำสิชอบไหมล่ะ เป็นไง
Aha.
ชอบสินะ เอามาวางไว้ตรงนี้ และนี่คือหีบใส่ของของเธอ และปลากระเบนและที่นั่ง โต๊ะแต่งหน้า มานั่งตรงนี้เลยทำความคุ้นชินกับบ้านใหม่ของเธอ โอ้ฉันนี่เก่งจริงๆ เออดูสิฉันนี่สวยมากฉันชอบ
Aha.
โอ้เบลล่าก็นั่งอยู่เหมือนกันเหรอ เออเห็นนี่ปะนี่จะเป็นตู้เสื้อผ้าจริงๆมีเสื้อผ้าด้วยล่ะ และก็มีโต๊ะเครื่องแป้ง เป็นไงห้องของเธอเสร็จแล้วไปพักผ่อนกัน โอ้ของฉันดีกว่าอยู่ดีไม่จริงสักหน่อย ดูสิของใครดีกว่ากัน ฉันมีไอเดียสำหรับชั้นใหม่แล้ว ฉันจะทำครัวจริงๆในนี้ เธอเห็นด้วยไหม นี่คือตู้เย็นของเธอมีของกินด้วยนะ เห็นครัวใหม่หรือยังครัวของเรา ดูสิของกินเยอะมากเลยแล้วก็สวยด้วย ฉันก็มีไอเดียเหมือนกันทำไมเราต้องมีห้องครัวในเมื่อมันไม่ modern เลยสักนิดเราจะทำบาร์จริงๆและต้องมีเก้าอี้สูงๆฮะและก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเพื่อรักษาความเป็นระเบียบ ใช่แล้วสุดยอด เรียบร้อย งั้นมาแกล้งคนกันนิดหน่อยดีกว่า โอ๊ยเจ็บนะอะไรเนี่ย อ๋อรู้แล้ว โต๊ะนี่นามาตกแต่งกันดีกว่าดอกไม้น่าจะเหมาะกับที่นี่ ใช่แล้ว และก็มีที่นั่งด้วย ให้เพื่อนของเธอได้นั่ง อ๋อ น่ารักจังเลย โอ้ยน่าเบื่อจะตายเด็กอนุบาล แต่ฉันนึกอะไรออกแล้ว เซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆเจ้าฟันแหลม ทำอะไรของเธอเนี่ยเธอทำพังหมดเลยไม่ตลกเลยนะ เอาล่ะเรายังมีอีกชั้นหนึ่งที่ว่างอยู่เราต้องถมมันให้เต็มมันจะง่ายมากในเมื่อเราจะมีห้องสันทนาการวางเก้าอี้สวยๆไว้ตรงนี้ดีกว่า และต้นไม้ที่บ้านอีกสองสามต้นโต๊ะกาแฟและแน่นอน ทีวีด้วย นั่งตรงนี้นะแล้วก็พักผ่อน ออกมาเจ๋งมากเลย อย่ามายุ่งกับฉันนะ โอ๊ยแล้วไง งั้นฉันก็มีโซฟาเก้าอี้ตัวเล็กๆ และก็ที่วางดอกไม้ และมุมนี้จะเป็นมุมสำหรับความคิดสร้างสรรค์ยังไงเธอก็เป็นศิลปินอยู่แล้ว เพื่อนรักของฉัน วาดอะไรสวยๆให้ดูหน่อยฮะสวยจัง เก่งมาก หลังคาบ้านเสร็จแล้วเราควรตกแต่งมันด้วยฉันคิดว่าดาวน่าจะเหมาะกับที่นี่ อืม ไม่อะเปลือกหอยดีกว่า แล้วก็เรามีกิจกรรมบันเทิงที่นี่ด้วยนะสไลเดอร์สวนน้ำจริงๆ โอ้งั้นเหรออ่าฮะ โอเคเราก็มีสไลเดอร์เหมือนกันดีกว่าของเธอด้วยซ้ำ โอ้เราทำเสร็จแล้ว งั้นมาเล่นอย่างสนุกกันเถอะ ก่อนอื่นมาที่ห้องนี้โอ้แท็กซี่มาถึงแล้ว รถม้าของเราก็พร้อมแล้ว ม้าน้ำจะพาเธอไปที่ไหนก็ได้ที่เธอต้องการ งั้นก็ ดูสิบ้านของพวกเรา สวยงามมากเลยใช่ไหมะ ดูทุกๆชั้นที่เราตกแต่งขึ้นมา มันช่างสวยงาม มีรายละเอียดมากมาย มีบาร์นั่งดื่มค็อกเทล และห้องครัวสวยๆ ตู้เย็น และที่นอนที่หรูหราอยู่ใต้น้ำ งั้นก็ทีนี้ ได้เวลา เล่นสไลเดอร์แล้ว ใช่ เป็นการเล่นที่สนุกมาก โอ้โห สุดยอด วิเศษไปเลย นี่ อะไรกันฮะ เธอเริ่มก่อนนะ ก็ได้มาเล่นกันเถอะ